กราบสวัสดีท่านผู้ชมเจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสามสิบเก้าคนดูที่ว่าไม่ได้เข้ามาดูกันอยู่ตรงนี้กันด้วยนะฮะวันนี้ผมก็อยู่กันที่บ้านบางซิปนะฮะทุกคนวันนี้เราจะมายกรถกันนะทุกคนหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวนี้จะมามาดูอาณาจักรรถนะครับผมอันนี้คือที่ใหม่แต่ว่าทำไว้นานแล้วแหละเขาซื้อไว้นานแล้วแต่ว่า คือผมเพิ่งจะมา ถ่ายถ่ายเล่นนะทุกคนก็คือ นี่ให้ดูให้ดูเลยโห คือวันนี้จะมาคุยเรื่องเรื่องไอ้นี่เรื่องไอ้การโกงด้วยทุกคนเพราะว่ามีคนดูคลิปผมไปแบบโคตรเยอะแล้วก็เอาไปโกงนะผมนะแล้วผมจะมาถามว่าทำยังไงทุกคนถึงจะไม่โดนโกงกันนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตัดเอาคลิปผมไปลงอีกหรือเปล่าแล้วมันอาจจะตัดช็อตนี้ออกนะผมนะใครที่ว่าเข้ามาดูคลิปผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าช่องทางการติดต่อเขาบัญชีเขาชื่ออะไรเขาว่าเขาใช้แค่บัญชีเดียวเท่านั้นนะผมนะผมเห็นหลายคนโดนโกงกันเยอะนะผมนะไปครับผมพาไปเจอกับบังซิปรอแซะรูกันดีกว่าไป let's go เข้ามาในบ้านเขาก่อนเลยทุกคน ให้ดูให้ดูโอ้ยอันนี้รถพี่เกมนะทุกคน เห็นแล้วคิดถึงอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งผ่านวันเกิดเข้าไปด้วยนะผมเพิ่ง เห็นหน้าเฟซแจ้งเตือนอยู่นะผมนะเพิ่งผ่านวันเกิดเข้าไปด้วยนะครับ นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยยุสี่ยุสี่เหมือนเดิมนะทุกคน ท่อ ท่อแดงใส่สีสมัยรุ่นเก่าเลยนะทุกคน เห็นแล้วคิดถึงอันนี้สีวาวยุคแรกๆเลยนะฮะ ดูดุมดิอันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน อืมโคตรเท่อะดูสี ก็เก่าตามสภาพนะก็คือ ยังอยู่ครบแต่ผมเสียดายอย่างเดียวครับทุกคนเอ่อรถที่ว่าซุปเปอร์ซิงนะครับอันเอาล้มนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นชุดสี limited นะที่ว่าเป็น ไอ้สติกเกอร์ลายเดียวของประเทศนะผมนะของพี่เกมนะอันนี้ก็คือล้มไปแล้วจบแล้วก็เลยไม่มี ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีอันนั้นตำนานเก็บไว้ให้ดูแล้วผมนะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยมีคนถามว่าเนี่ยรถอะที่เนี่ยคือเอกสารครบไหมมีเอ่อโอนลอยไหมคือรถที่เขาขายนะมีเล่มเอกสารคือพร้อมโอนทุกคันนะผมนะดูดิ โคตรเยอะทุกคนดูดิเนี่ย นี่ให้ดูให้ดูนะครับเจอแล้วครับผมนะคนที่ว่าไปโกงชาวบ้านชาวช่องครับนะครับ
โกงเฮียเลยกูไม่ได้โกงไอ้เฮียบัญชีบัญชีกูมีบัญชีเดียว
นี่ <laughs> อ้าวเห็น เห็นเขาโพสเต็มเฟซหมด
อ้าวไม่ใช่บัญชีกู
เนี่ยเขา มีมีคนมาเม้นผมว่าเนี่ยผมเข้ามาดูคลิปผมแล้วไปซื้อแล้วโดนโกง นี่นะครับเจอแล้วครับ
ในคลิปมันก็บอกอยู่ว่าชื่อบัญชีมีชื่อเดียว
อ่าไม่ไม่เขาไปตัดออกก็คืออันนี้อ่ะแต่คลิปนี้เราจะไม่ตัดก็คือขอชื่อบัญชีอีกครั้งหนึ่ง
ชื่อกูก็มีชื่อเดียวธารวัฒน์
ชื่อพูดเลยพูดเลยในคลิปเนี้ย
ธารวัฒน์มัสมีมีชื่อเดียวครับชื่อบัญชี
แล้วถ้าคนโอนแบบว่าคนส่งบัญชีไปไม่ใช่ชื่อนี้
ไม่ต้องโอน
คือ
ถ้าเอาง่ายๆถ้าอยากปลอดภัยขอเปิดกล้องดูรถ
อ่าเปิดกล้องโทรมา
ง่ายที่สุดถ้ามันไม่ให้เปิดกล้องแสดงว่ามันปลอมมันแหละ
เอาง่ายเดี๋ยวจะเอาลิงก์เฟซพี่
และอีกอย่างง่ายๆอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีหรอกฟอร์ซ่าบ้าอะไรคันละห้าหมื่นเก้า
อ่า เออ
สามห้าศูนย์มีที่ไหนไม่มี
ใช่มีมีคนทักหาผมเยอะเลย
บางทีการซื้อของซื้ออะไรอ่ะมันต้องมีสมองสักนิดใช้แบบ
อ่า นั่นแหละ
คิดสักหน่อยอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเวฟร้อยยี่ห้าสี่วาล์วราคาสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นมันไม่มี
นั่นแหละ ค่า อ่า มีคนทักมาหาผมเหมือนกันโอ้ยเฮ้ยคนนี้ถูกจังอะไรเนี่ยพี่เป็นคนพี่เป็นคนโปรโมทพี่ต้องรับผิดชอบให้ผมรับผิดชอบอีก
เกี่ยวอะไรกับกูเด็ก
<laughs> แล้วเนี่ยอาถามหน่อยว่ารถทุกคันที่ว่าอยู่ตรงเนี้ย เริ่มต้นราคาอะไรอันนี้ขอรีวิวมาก่อนไอ้ตอนไปตรงไหนนะรีวิวตรงนู้นมาใช่ไหม
จำราคาไม่ได้
ไปที่บ้านพี่มาใช่ไหมตอนนี้คือบ้านใน จะ
แปดพันเก้าดีมซูเปอร์คัพ
พันเริ่มต้น
ใช่มีเล่มทุกคัน
พัน พันเก้า
ใช่
โอนได้ไหม
แปดพันเก้าแปดพันเก้าไม่ใช่พันเก้า
อ่ะ <laughs> เอาเริ่มต้นแปดพันเก้านะครับตามตามคนนี้ก็ไม่มีเนาะ
ใช่ ตามคนนี้มีแต่ว่าอยู่บ้านเนาะ
อ๋อก็คือ ราคาสภาพตามราคา เล่มโอนได้ทุกคันถ้าจะซื้อก็แนะนำให้โทรก่อนเนาะ
ใช่ ใช่นี่เล่มกูกองเลย
ให้ให้ดูเล่มนะครับผมนี่ น่าตรงนี้ก็คือหลายร้านเดี๋ยวพาดูรถด้วยไป นี่อันนี้รถพี่เกมใช่ปะ
ครับ
อันนี้ขี่ได้อยู่ปะ
ใช่แต่กูเบื่อแล้วกูจะขาย
เออ มีคนเอานะ ทำเล่นไปเอาพาดูคร่าวๆหน่อยพี่อ่ะ นี่นะครับทุกคน อันนี้มีแค่นี้ใช่ไหมหรือว่าตรงบ้านนู้นก็มีอีกพี่
ใช่ใช่
อืมอ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างหน่อยอุ้ย
ตัวอย่างนี้หลังนี้
อุ้ยอุ้ย
หลังนี้ก็ให้ครับให้ฟรีครับมาออกไปเลย
<laughs> ต่อยมันต่อยไหมน่ะ
ไม่ไม่
แล้วผมก็เดินเมื่อกี้ด้วย
ร้อยยี่สิบห้าอย่างเงี้ย
นี่
ร้อยยี่สิบห้าพวกเนี้ย ขายเหมา
อ๋อไม่ขายคันเหรอ
ไม่ไม่ไม่
คือขายให้คนแบบว่าเอาไปไปทำขายเนาะ
เอออยากขายเหมาไงไม่ขายแยก
อืมอันนี้นี่รถพี่รอนนี่มั้ยนี่ นี่
คือของวันนี้
<laughs> สติกเกอร์ใช่
อันนี้สามสามหมื่นพอเนี่ยแค่สามร้อย
อันนี้คือเล่มโอนได้ทุกคันเนาะ
ใช่เริ่มรถประมูล
อันนี้อันนี้ถามหน่อยว่าอันนี้รถประมูลยังไงไม่เข้าใจคือมาจากโรงพักหรือว่าไง
ก็พวกที่ผ่อนไม่หมดนี่แหละ
อ๋อ
เขาก็ไปยึดมาขายทอดตลาดไง
อืม
ใช่
ผ่อนไม่หมดนะครับนี่คือรถผ่อนไม่หมดนะครับไม่ใช่รถแบบว่าขโมยนะ พี่ไปขโมยมาเปล่า
เออเหี้ย
<laughs> อันนี้ของจริงนะครับผมนะดูดูสภาพ
ดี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 แปดพันเก้า
นี่แปดพันเก้านะครับผมนะใครจะไปปั้นนะครับผมนะปั้นขายได้เลยเนาะ
ใช่โซนิก หกพันพอขาดทุนพันหนึ่ง
ทำไมขายขาดทุนนะ
มันมีปัญหานิดหน่อย
อ๋อคืออ๋อไม่ติด
ไม่ใช่ใช่มันไม่ติด
อืม นี่นะครับผู้สาวนะครับดูไว้นะครับอาณาจักร ผู้สาวขอนแก่นนะรู้จักน่าจะรู้จักทุกคนแล้วแหละ
ไม่รู้
นะครับผมนะ
ไม่รู้จักใครหรอก
คือเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะพอเด็กเวลามาพัดเวรนะคือเรียก
พวกแกนฟีโน่ก็มี
อ่าอ่า
มีตั้งแต่หมื่นปลายๆถึงสามหมื่นกว่าบาท
อ่านะครับผมแกนเปียโนมีลีดมีจิ้งหรีดมั้งไหม
ไม่กูขายมาแล้ว
ไม่มีหรออันนี้รุ่นรุ่นไหนขายดีสุดที่ไม่ได้พี่มา
แล้วแต่จังหวะ ขายดีหมดแหละแล้วแต่เขาซื้อ
อืมส่วนมาก
ซื้อก็ขาย
ส่วนมากพี่มาจับรถให้เขาซื้อเหมากันใช่ปะ
ใช่แต่ถามเยอะก็ไม่ขายนะ
เนอะ
แล้วแต่อารมณ์พ่อค้าด้วย
ก็ขายตามสภาพ
ใช่
และสภาพนี้เท่าไหร่ครับ สภาพนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยรวมห้อง
<laughs>
ขายทีเอฟก็ขายเนี่ย
นี่ครับรถวิบากนะครับผมนี่
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า
รับสามร้อยแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
มันก็ก็สามร้อยเยอะไม่ใช่เหรอพี่
มันมีสองห้าศูนย์สามร้อย
อ๋ออ๋อ โอเค งานนี้นะครับให้ดูคร่าวๆนะทุกคนคลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะเพราะเมื่อกี้ก็ถ่ายไปคลิปไปพักนึงแล้ว
เอาง่ายมึงขี้เกียจถ่ายเออมึงขี้เกียจตัด
เอออ่ะไงครับผมนะก็ขี้เกียจนิดนึง
ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบแล้วผมนะ
หมื่นเอ็ด
คือบางคนก็อาจจะเห็นคลิปนี้ตอนที่ว่าผมลงไปนานแล้วนะผมนะก็สามารถทักมาดูมาดูเฟซพี่ก็ก่อนได้เนาะเพราะว่า
ไม่ตอบมันเลย
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนนะก็คือมาดูว่าเขามีโพสต์รถอะไรขายบ้างนะครับผมนะหรือเอาง่ายวิ่งมาดูที่ขอนแก่นเลยดีกว่าเนาะง่ายสุด เองก็ถามว่า
ไม่ไม่ให้เข้ามาด้วย
ไม่ให้เข้ามาด้วย
ใช่ แล้ว
แล้วติดต่อทางไหนได้บ้างเนี่ย
แล้วแต่ลม
แล้วติดต่อทางไหนได้บ้าง
ไม่ตอบด้วย
ไม่ตอบ นี่นะครับผมนะนิสัยคนรวยนะครับผมไม่ตอบนะยิงนะครับผมนั้นเขาตอบเฉพาะผู้หญิงนะทุกคนลองเอาเฟซเมียเพื่อนๆทักมานะครับผมนะเขาอาจจะตอบนะผมนะเอาเฟซแบบผู้หญิงสวยๆก็ได้เขาทักมาคือเขาตอบแน่นอนครับผมนะ
ไม่ใช่ รวย ไม่ไม่มีมีทักมาเยอะ
อ่า
พี่คะรับโปรโมทไหมคะไม่ใช่
<laughs> อย่างนั้นเอาอันนั้นอันอันมีสูตรไม่เอานะครับผม
ไม่เอา ผมไม่รับ
เออครับผม รับรับเปิดห้องเดียว
ตอบหมดตอบหมดครับถ้าถ้าว่างก็ตอบเพราะแชทมันเยอะ
อืมใจส่วนมากไม่ว่างติดหี่อยู่นะฮะ
อันนี้ก็หมื่นกว่าบาท
<laughs> อ่านี่หมื่นกว่าบาท
ใช่
อ่ะทุกคนเนี่ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยทุกคนถ้าคนเห็นกำไรนะ
เรียบร้อยสิบ
ไอ้ปั้นเอาไปทำอะไรได้เลยนะทุกคน นี่ครับ แต่วันนั้นน่ะผมซื้อรถพี่ไปไม่ได้ท่อวันนี้มาเอาท่อ
ก็เฮียอะไร
ท่ออะไรพี่พาย
ไม่รู้ไปไหนเลยไม่รู้
อ้าว นี่ท่อนะครับ ขายแล้วอะไรไม่ครบนี้ต้องรับผิดชอบนะครับ
ไม่มีนะส่วนมากก็มีแต่เวฟร้อยสิบนี่แหละ
เอออยู่มานี่อยากให้ก็จะพูดเรื่องถึงเรื่องนี้ก่อนเรื่องไอ้ที่ว่าโดนโกงกันนะผมนะก็คือข้างหน้าคนเขาจะเอาไปตัดออกก็คือให้ทุกคนเข้ามาที่
อืมเป็นรถตลาดไง
Facebook ดีกว่าผมจะทิ้งไว้ใต้ใต้ลิงก์ไว้เพราะว่าเดี๋ยวให้กดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะอย่าไปค้นหา
กูไม่ใส่คอนแทคไว้ไง
เออก็
ไอ้โจรมันก็ไปก๊อป
อ๋อ ใช่
ไปดูดคลิปมาแล้วมันก็
เดี๋ยวผมต้อง ต้องใส่อะไรหน่อยละ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็คือถ่ายแค่นี้นี่ก็สิบนาทีแล้วทุกคนก็ไม่มีอะไรก็ถ่ายแบบลงแบบเรียวๆเลยง่ายๆแล้วโดน
ขายหมดเลย
นิสัย นิสัยคนขี้เกียจนะครับผมนะ
ไอ้พวกนี้ก็ แปดหมื่น X Max
แปดหมื่นเริ่มต้นนี่คือติดไหมแปดหมื่นเนี่ย
ตีสตาร์ทเครื่องดี
จะติดขี่ได้ปะ
รถปีเบ็ด
คือถ้ามาเนี่ยแปดหมื่นจ่ายแปดหมื่นปุ๊บขี่กลับเลยได้ไหม
ขี่ได้
ขี่ได้เลยนะ
ซื้อแบบใส่ขี่ได้เลย
อ๋อไม่มีแบตอย่างเดียวนะครับ
รับประกันสุดสายตา
ไหนครับ
ออกนอกซอยไปก็
อ่าหมดหมดประกันแล้ว
กัน ออกจากหน้าบ้านไปดิหมดประกันเลย
อ่า อ่า อันนี้คือเรื่องจริงนะผมนะก็คือขายราคาแต่มันก็ดูดีอยู่นะทำเล่นไป
มันดีอยู่ยางก็ใหม่อะไรก็ใหม่
อืม ใช่ครับ
ถ้าถ้าแบบไปซื้อตามร้านที่เขา
โอเค
ตั้งขายมันก็จะแพงกว่านี้
ส่วนมากเดี๋ยวนี้พี่ถ้าเขาเอาไปปั้นขายเอ็มเนี่ยเป็นราคาเท่าไหร่แสน
อันนี้บีเบเขาก็ขายอยู่ประมาณแสนสองแสนสาม
อ๋อทุกเนี่ยอ่ะทุกคือแปดหมื่นเอาไปปั้นเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็เอาไปขายก็ได้เลย
ใช่
อ่าใครที่ว่ามองเห็นกำไรก็
ไม่ได้ล้างเฉย
ก็จัดการได้เลยนะครับผมเข้ามาสอบถามได้เลยถ้าคนอยากเจอตัวพี่ต้องเข้ามาที่ไหนอ่ะ
ๆ
ถ้าพี่ไม่ตอบเฟซเข้ามาได้เลยไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่ ไม่ค่อยอยู่บ้าน
อ๋อไม่ค่อยอยู่บ้านเพราะว่าวันๆไปประมูลรถแล้วก็หลังจากประมูลรถก็ใช้อยู่กับพวกน้องๆหมดนะครับผมนะ
ใช่ไปประมูลรถ ใช่
ก็หมดแล้วหมดวันแล้ว คือง่ายๆจะเจอตามหอนักศึกษาจะบ่อยนะครับผมนะคนเนี้ยส่วนมากนะ
มั่ว
ก็คือมีมีมีคนรายงานผมบ่อยถ่ายเฮ้ยไม่พี่นี่นี่นี่ผมเจอตามหอนักศึกษาบ่อยนะผมนะ
พูดมั่วไอ้เหี้ย
โอ้ธรรมดาแหละคนมีใจ โอเค
มีใจแต่ไม่มีตังค์ครับ
นี่ไม่มีตังค์แต่ว่ามีรถดูนะครับ ตรงนี้น่าจะ
ขายขายทุกคันตอบหมดแหละถ้าถ้าแบบถ้าเห็นแชทถ้าว่างก็ตอบ
ส่วนมากจะ
ไม่ตอบ
โอเคครับประมาณนี้แล้วกันทีนี้ก็สิบนาทีแล้วกันไงก็ขอให้คนกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยถ้าใครสนใจครับผมนะรถพี่เขาก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกดที่ลิงก์นะครับผมนะถ้าไปกดถ้าไปค้นหาเองใน Facebook อะเพื่อบางทีมันจะเจอของปลอมนะผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาทำ YouTube อยู่
อ่าเดี๋ยวกลับมาทำ YouTube ด้วยก็ฝาก
จะให้ชายวิวตัดคลิปให้
อ่าฝากติดตามหน่อยเอาติดตามหน่อย
ฮะ
YouTube อะช่องช่องอะไร
บังซิปลอสเซลูครับ
ใช่รอต่อไปนะผมนะเพราะว่า โอเคเพื่อนมีอะไรแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยก็ลิงก์เฟซพี่เขาก็อยู่ด้านล่างนะผมนะแล้วก็ช่องทาง Facebook อะ Facebook หน่อย
ฮะ
Facebook ชื่อ
มัน search เข้าไปก็เจอแต่เพจปลอมอ่ะ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมเอาขึ้นเออไม่ต้องเอาขึ้นดีกว่า ก็กดลิงก์ด้านล่างดีกว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมนะโอเคครับผมยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ